ใช้อันนี้นะคะ ฝึกเรียกตงตงดูว่าจะมาไหม ตงตง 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 เมียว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  ตงตง มาเร็ว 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 ไปเลย ทำอะไรอ่ะ เธอทำอะไรอยู่ เฝ้าสาวเหรอ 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 สาวยังไง สาวดื้อไหม สาวไม่สนใจผมเลยฮะ สาวอยู่ตรงนั้นครับ สาวถูกผูกเพราะว่าสาวน่ะร้องเหมียวเหมียวเวลาอยู่ในกรง ดูสาวสิ สาวกำลังมองหาผู้บ่าว ผู้บ่าวจะมาหาสาวอีกอยู่คะ พี่กงกลัวที่รถจะชนสาว แอบชอบเขาอยู่ข้างเดียว มักเขาหลาย มักเขาหลาย ผมบ่ได้มักเขาหลาย แต่ว่าผมบ่มีผู้สาวหม่องอื่นแล้วครับ มีแต่สาวแม่ฮ้าง ผมบ่อยากได้ ผมอยากได้สาวอ้อๆ
เล่น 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 อุ้ย อุ้ย ตึง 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 ตึง
โอ้ย ยามใดผมสิดัง ผมก็อยากดังอยู่เด้อ ผมจะได้มีชื่อเสียง ผมชื่อตงตงนะคะ ความสามารถพิเศษก็คือกินเก่งหลาย ผมเห็นว่าผมอ้วนคักเด้ในตอนนี้ ผมอ้วนคัก ผมเป็นแมวอ้วนคัก นั่น เบิ่งหน้า เมื่อกี้ผมจ่อยๆ นะครับ ตอนนี้ผมเป็นแมวอ้วนคือหยังนี่ เบิ่ง อ้วนปานหยัง อ้วนคักบ่ครับ อ้วนขนาดเลย ผู้สาวฮ้องแล้วครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าฮ้องหาผมบ่ครับ เบิ่งผู้สาว จิตใจผู้สาวบ่อยู่กับเนื้อกับโตแล้ว แง้วแง้ว หาผู้บ่าว แต่ว่าผู้บ่าวอยู่นี่บ่มัก ออกมาแล้วผู้บ่าว ไปแล้วนะ คลิปนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆ ก่อน เดี๋ยวดูใกล้ๆ เอ้ย เปย ผมหล่อปะครับ ผมหล่อปะครับ ผมชื่อตงตงเด้อครับ ผมเป็นหนึ่งในแก๊งไอปีโป้ครับ แต่บ่ถืกกันเท่าใดดอกครับ ผมว่าไอปีโป้มักหยอกโพด